สวัสดีครับ พบกับรายการวิเคราะห์ทองรายวันกับ NGGTRADE นะครับ เรามาดูราคา Gold Spot กันเมื่อวานก่อนนะครับ ราคาเปิดตลาดของเมื่อวานเนี่ยอยู่ที่ สองพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ครับ เพิ่มขึ้น เจ็ด ดอลลาร์นะครับ ปิดราคา ปิดตลาดที่ สองพันหกร้อยยี่สิบแปด นะครับ แล้วเมื่อคืนเนี่ยก็มี all time high ใหม่นะครับที่ สองพันหกร้อยสามสิบห้า ตรงนี้นะครับเกิดจาก ตัวเลขเศรษฐกิจหลาย ๆ ตัวที่ออกมาค่อนข้างแย่ของฝั่งยุโรป แล้วก็ มีของฝั่งดอลลาร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกัน โดยกองทุน เอส พี ดี อาร์ เนี่ยยังไม่ได้มีการปรับเพิ่มหรือลดลงนะครับในของเมื่อวาน แต่อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับว่า ตัวกองทุนนี้เนี่ย ถ้าเป็น high ใหม่เนี่ยเขาอาจจะมีการเทขายได้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้เขายังมีการเก็งกำไรอยู่นะครับ อันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ โดยราคาทองคำนะครับ ราคาทองคำเนี่ยเมื่อวานทองทองบาทเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น ห้าสิบ บาทจากระหว่างวันนะครับ เราจะสังเกตได้ว่า ค่าเงินบาทเนี่ยเริ่มมีการกลับมาแข็งอ่อนค่านะครับ อ่อนค่ามากขึ้นที่ระดับ สามสิบสองจุดเก้าเก้า แล้วนะครับ โดยเช้าวันนี้ครับ ทองบาทเปิดเปิดวันนี้นะครับ เพิ่มขึ้นร้อยหนึ่งนะครับ เปิดที่สี่ สี่หมื่นกับแปดร้อยห้าสิบนะครับ โดยที่ เอ่อราคา Gold Spot มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นการทำฐานใหม่นะที่ สองพัน แถวประมาณ สองพันหกร้อยยี่สิบ แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ส่งผลทำให้ราคาทอง ทองบาทในประเทศมีการปรับตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดย ถ้าในอนาคตเนี่ยบาทเริ่มมีการอ่อนค่ามากขึ้นนะครับ ตัวทองบาทก็จะมีโอกาสที่ขึ้นไปทั้งถึง สี่หมื่นสองพัน อาจจะมีโอกาสได้เห็นกันนะครับ โดยตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อวานนะครับ ตัวฝั่งยูโรโซนเนี่ย ตัว พี เอ็ม ไอ ครับ ทั้ง Service และ Manu หลาย ๆ ตัวเนี่ยออกมาค่อนข้าง ต่ำกว่าที่คาดนะครับ โดยที่ของฝรั่งเศสเยอรมันเอง ออกมาก็ ต่ำกว่าที่คาด ตรงนี้เนี่ยก็บ่งบอกถึงเศรษฐกิจถดถอยด้วยส่วนหนึ่งด้วยนะครับ รวมถึง ของ ของปอนด์ที่ออกช่วงบ่ายสามครึ่งเมื่อวานเนี่ยก็ออกมาต่ำกว่าที่คาดเหมือนกันนะครับ โดย ตัว พี เอ็ม ไอ ของอเมริกาเนี่ยก็ออกมาต่ำกว่าคาดเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ออกมาต่ำกว่าคาดของตัว ตัวภาคการผลิตนะครับ แต่ว่าภาคบริการเนี่ยก็ยังมากสูงกว่าที่คาดเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ก็ยังเป็นตัวเลข mix อยู่นะครับ โดย นิดนึงนะครับ เมื่อวานเนี่ยมี Fed Member ออกมาพูด สอง คนนะกัสกอสบี้กับ คาคาราลีเนี่ยออกคาสคานีเนี่ยออกมาพูดว่าตัว สองคนนี้ค่อนข้างเป็น dovish เหมือนกันนะ เขายังสองคนนี้เป็นเป็นคนที่ให้ความเห็นค่อนข้าง dovish แล้วก็ประกอบกับเขาว่าเป็นคนที่โหวต โหวตในการลด ห้าสิบ basis point เนี่ยเนื่องจากว่า สอง คนนี้เนี่ยเขากังวลเรื่อง เรื่องการภาคการจ้างงานนะครับ โดยภาคการจ้างงานเนี่ยของอเมริกาเนี่ยก็เริ่มปรับเขามองเห็นว่ามีเริ่มการ ปรับตัวเริ่มไม่ดีนะ โดย สอง คนนี้เขาก็เลยบอกว่าเออถ้าเขาเห็นสัญญาณที่ มีการปรับตัวไม่ดีอ่ะโดยทางเขาก็จะ react ให้เร็วกว่านะครับเขาก็เลยมีการโหวตให้เป็นอีก ห้าสิบ basis point ในการลดในช่วงที่ผ่านมา รวมถึงเขายังส่งสัญญาณว่าเออ ใน ใน การประชุมรอบหน้าเนี่ยเขาอาจจะลดอีก ห้าสิบ basis point ก็เป็นไปได้นะครับ มันก็เลยทำให้ตัว market เองอ่ะ น่าจะ ลดอีก เจ็ดสิบห้า basis point หมายความว่าลดมากกว่าที่คาดจาก dot plot ที่เขา expect ว่าจะลดอีกประมาณ ห้าสิบ basis point นะครับ วันนี้นะครับตัวเลขเศรษฐกิจวันนี้เนี่ยรอตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งนะฮะ สิบเอ็ดโมงครึ่งเนี่ยก็จะมี การประชุมอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางออสเตรเลียนะครับ โดยที่ Market ก็ยังมองว่าเออน่าจะมีการคงอัตราดอกเบี้ยที่ สี่จุดสามห้า นะครับ แล้วก็มีรอดูถ้อยแถลงนะเออค่าเงินเยนเนี่ยมีเริ่มเริ่มมีการปรับตัวอ่อนค่าเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากว่าการประชุม ธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยในรอบล่าสุดนะครับมีการคงอัตราดอกเบี้ยไว้นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้มีการส่งสัญญาณที่แน่ชัดเกี่ยวกับการขึ้นอัตราดอกเบี้ย ตรงนี้ก็ยังมานักลงทุนในตลาดก็มีการ จะรอติดตามถ้อยแถลงของเขานะครับ รวมถึง ตัวเลขเศรษฐกิจคืนนี้ของอเมริกาก็จะมี consumer confidence นะครับ ก็ต้องมารอดูว่าตัวเลขจะเป็นยังไง นะครับ โอกาสที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็ ห้าสิบ basis point เนี่ยก็เริ่มมีการ support มากขึ้นเรื่อยๆนะ เมื่อวานอยู่ประมาณ ห้าสิบ นิดๆ วันนี้ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ รวมถึงโอกาสที่จะลด เจ็ดสิบห้า basis point เนี่ยก็ยังค่อนข้างชัดเจนอยู่นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในช่วง สี่สิบเก้าจุดเก้า หรือ ห้าสิบ เนี่ย มันก็ ความหมายไม่ได้ต่างกันมากนัก ก็คือตลาดยังมองว่ามีการลดที่ เจ็ดสิบห้า basis point นะครับ อัปเดตนิดนึง เมื่อวาน ทางอิสราเอลก็ยังมีการโจมตีต่อเนื่องกับกลุ่มของอิสบาลอที่เลบานอนนะครับ เนื่องจากว่าในวันอาทิตย์เนี่ยก็ยังมีทาง ทางกลุ่มของอิสบาลอเนี่ยก็มีการโจมตีกลับ ของของอิสราเอลทางตอนเหนือเนาะ เมื่อวานอิสราเอลก็เลยมีการตอบโต้กลับนะครับ โดยการที่เขาส่งเครื่องบินไปโจมตีฐานที่มั่นอีกประมาณ สามร้อย แห่งของกลุ่มอิสบาลอโดย target ของเขาอ่ะเขาตั้งใจว่าจะโจมตีโครงสร้างพื้นฐานที่กลุ่มอิสบาลอสร้างไว้ ไว้ในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ตรงนี้เนี่ยส่งผลทำให้เมื่อวานน่ะมี มีผู้เสียชีวิตนะครับ ประมาณใกล้ๆ ห้าร้อย คนเจ็บเจ็บอีกประมาณ เจ็ดร้อย คนตรงนี้เนี่ย เป็นความตึงเครียดที่ทำให้ทาง สหรัฐมีการเตรียมทหารรอบๆรอบๆภาคตะวันออกกลางประมาณ สี่หมื่น คนที่มันที่ประจำการอยู่นะครับ รอดูความเคลื่อนไหวต่อไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยทางอิสราเอลอ่ะ ก็มีการประกาศออกมาแล้วว่าเขาอะพร้อมที่จะเข้าไปโจมตีเรื่อยๆ เพื่อที่จะทำให้กดดันกลุ่มฮิซบัลเลาะห์ต่อนะครับ โดยในภาพเราจะเห็นได้ว่ามีการทิ้งระเบิด กลางเมืองทางตอนใต้ของ ของทางเลบานอนนะครับ แล้วเขาก็มีการอพยพกัน นะ ตรงนี้ก็ เป็นความกังวลค่อนข้างมากนะครับเอ่ออัปเดตอีกเพิ่มเติมอีกนิดนึง นะครับ เอ่อธนาผู้ว่าการจีนเนี่ยบอกว่าเขาจะลด Reserve Requirement ลงอีกประมาณ ห้าสิบ basis point นะครับ ตรงนี้กระตุ้นเศรษฐกิจอีกหลังจากที่เขามีการปรับลดตัว Reserve Repo เนี่ยทั้ง เจ็ด วัน สิบสี่ วันเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแล้ว ยังไม่พอนะครับเขายังมีการลด Reserve Requirement เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจอีกตรงนี้เนี่ยส่งผลทำให้ฮั่งเส็ง บวกไปเลย สองเปอร์เซ็นต์ นะครับจากข่าวตรงนี้รวมถึงราคาน้ำมันนะครับ ราคาน้ำมันเนี่ยก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเหมือนกันจาก จากการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งนี้ เนื่องจากว่านักลงทุนในตลาดเนี่ยคิดว่าการ ปรับลดอัตราดอกเบี้ยหรือการกระตุ้นเศรษฐกิจของธนาคารกลางจีนเนี่ย จะส่งผลทำให้มี demand เพิ่มขึ้นในการใช้น้ำมันนะครับ ตรงนี้เนี่ยทำให้น้ำมันมีการดีดขึ้นมาด้วยนะครับ โดยขอสรุป ภาพรวมของตลาดหุ้นเนี่ยจริงๆตลาดหุ้นยังมีการ เปิดบวกอยู่นะครับยังปิดบวกอยู่ในฝั่งของอเมริกานะครับถึงแม้ว่าจะมีการเทขายทำกำไรบ้างหลังจากเป็น new high ใน ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะครับก็มีการเทขายแต่ว่ายังปิดบวกอยู่ถึงแม้ว่าตัวเลขฝั่งยุโรปอะยูโรโซนเนี่ยออกมาแย่นะครับต่ำกว่าที่คาดในหลายๆตัวเนี่ยแต่ว่าตลาดหุ้นเนี่ยก็ยังสะท้อนเป็นบวกอยู่เนื่องจากว่า นักลงทุนเนี่ยก็ยังยังคิดว่านะครับตัว อี ซี บี เนี่ยน่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติมในการประชุมที่เหลือของปีนี้นะครับ ก็เลยยังปิดบวกอยู่นะครับ มาดูทาง fund flow นิดนึงนะครับทาง fund flow เนี่ยต่างชาติก็ยังมีการซื้อนะครับ ยังซื้ออย่างต่อเนื่องเลยก็คือมีการ fund flow ไหลกลับเข้ามาจากที่มีการไหลออกไปนะครับเราก็สังเกตได้ว่า ในช่วงนี้ก็ยังมีการไหลมาเรื่อยๆสิบกว่าวันแล้ว นะครับก็เมื่อวานต่างชาติซื้อเพิ่มนะครับสี่ร้อยสามสิบสี่ล้านนะครับ เอ่อ fund flow ของ ตลาดตราสารหนี้ในไทยเนี่ยก็ยังเป็นบวกอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะมีเมื่อวานจะมีการขายตัวสั้นออกไปบ้าง นะครับตัวยาวนิดหน่อยประมาณ สองพันเก้าร้อย ล้านเนี่ยแต่ว่าก็ใน session ตอนเย็นเนี่ย ก็ยังมีการซื้อกลับประมาณ สองพันสองร้อย เนี่ยตรงนี้มันก็ยังมองว่า fund flow อ่ะค่อนข้างเข้านะผมมองว่า fund flow ตรงนี้เนี่ยยังเป็นขาเข้าค่อนข้างดีนะเนื่องจากว่ามีการทั้งทั้ง ซื้อบอนด์มีเงินทั้งเข้าทั้งตลาดตราสารหนี้รวมถึงตลาดหุ้นด้วยผมว่ายังค่อนข้างดีอยู่ครับเรามาดู ค่าเงินบาทนิดนึง นะครับค่าเงินบาทเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าค่าเงินบาทในช่วง ในช่วงระหว่างวันเมื่อวานน่ะก็มีการพยายามทำกลับขึ้นไป แนวแนวเมื่อวานที่เราที่เรามีการคุยกันไว้ว่าเออ ช่วงเมื่อวานเนี่ยมันอาจจะมีการกลับขึ้นไป test แถวประมาณ เก้าสิบ ได้นะครับ ก็คือมีการ test จริงๆแถวประมาณ เก้าสิบ เหมือนกัน ขึ้นไปถึง เก้าสิบ กว่านะครับ แล้วก็เมื่อเช้าเมื่อเช้าเนี่ยใกล้ๆ figure เลยที่ สามสิบสาม เนี่ย ตรงนี้เนี่ยผมยังมองว่าค่าเงินบาทเนี่ย อาจจะวิ่งอยู่ในกรอบสั้นๆ อยู่ในช่วงกรอบตั้งแต่ สามสิบสาม ถึง สามสิบสองจุดแปดห้า นะครับ โดยที่นักลงทุนสามารถจะเห็นได้ว่า ทางเทคนิคเนี่ยมันจะมีการวิ่งขึ้นลงขึ้นลง แต่ว่ายังติดเส้น moving average ตรงนี้อยู่ ถ้าเราจะสังเกตได้ว่ามันจะยังเกาะเกาะเส้นอยู่เนื่องจากว่ายังขาดปัจจัยใหม่นะครับ ตรงนี้เนี่ย ต้องต้องมารอติดตามดูนิดนึงว่าดอลลาร์จะมีการกลับไปแข็งค่าได้ไหมนะครับ โดย ทางเทคนิควันนี้เนี่ย ยังดูเรื่อง อาร์ เอส ไอ เนี่ยยังมองว่าเอออาจจะย่ออาจจะย่อลงมาก่อนเพื่อขึ้นนะครับ เนื่องจากว่า Stochastic เนี่ยมัน overbought ไปแล้วเออโทษทีนะครับเป็น oversold ไปแล้วใน ในภาพข้างล่างนะครับ ตรงนี้เนี่ย ผมยังมองว่าวันนี้อาจจะย่อลงมาให้นักลงทุนได้เก็บเนี่ยอยู่แถวประมาณ สามสิบสองจุดเก้าศูนย์ นะครับ หรือว่าถ้าอาจจะอาจจะยืนแถวประมาณ เก้าสิบ แปดสิบแปด เนี่ยแถวเนี้ย อาจจะมีการเข้าซื้อได้เพื่อขึ้นไปทำกำไรช่วงสั้นนะครับ หรือ ซื้อเพื่อซื้อเพื่อเราเอาไปซื้อทองนะครับในตรงนี้ เพราะว่าทองอ่ะถามว่าทองอ่ะจะต้องเล่นยังไงนะครับ ทองอ่ะยังเป็นหน้า follow buy อยู่นะครับ เนื่องจากว่า ทาง ยังมีปัจจัยความตึงเครียดทางด้านตะวันออกกลางค่อนข้างมาก นะครับ ตรงนี้ทองคำอ่ะก็ยังไม่หลุดแนว ถ้าสังเกตนะครับ เมื่อวานมี new high นะครับ เลยเลยกรอบที่เราตีกันไว้เนาะ ยังมี new high อยู่แถวแถว สองหกสามห้า เนี่ย แต่ว่าทาง ทางตัวเทคนิคอะ หลาย ๆ ตัวเนี่ยก็ยังจะบอกได้ว่า ในภาพใหญ่อะทองคำยังเป็นช่วงขาขึ้นอยู่นะครับ ถ้าเราจะสังเกตได้ว่า ทองคำอะแทบจะไม่ตกเส้น moving เลย ก็คือเกาะเกาะอยู่แล้วก็เกาะ Fibo แนวรับที่ สองหกหนึ่งห้า อยู่นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมมองว่าวันนี้ก็อาจจะมี high ใหม่ที่ สองหกสี่ศูนย์ เป็นได้นะครับ ในช่วงประมาณนี้ นะ ผมมองว่าถ้าถ้าถ้านักลงทุนเนี่ยเล่น Gold Spot เนี่ย ถ้าจะเล่น Gold Spot เนี่ยทางดอลลาร์บาทเนี่ยก็เราอาจจะซื้อดอลลาร์ในช่วง สามสองเก้าศูนย์ หรือ สามสองแปดแปด ได้นะครับ เพื่อเอามาซื้อ เพื่อเอามาซื้อละ เอามาซื้อทองคำเป็น Gold Spot นะครับ ในตรงนี้เราขึ้นไป take profit ในหน้าสั้นๆ แต่ตรงนี้เนี่ยณจังหวะที่ทำ high ใหม่แน่นอนครับ ตลาดจะต้องมีการ ขายออกมาเพื่อทำ profit ในระยะสั้นเนี่ย ตรงนี้นักลงทุนจะต้องติดตามดูนิดนึงนะครับว่าตลาดตอนที่เป็น high ใหม่ครับ สถานการณ์ตอนนั้นเป็นยังไงมันต้องมาดูหน้างานอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เราจะโชว์ราคาน้ำมันนิดนึง ราคาน้ำมันเนี่ยช่วงเช้าเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นนะครับ หลังจากข่าวที่ ประเทศจีนเนี่ยธนาคารกลางจีนเนี่ยเริ่มมีการกระตุ้นเศรษฐกิจ ครบเลยก็คือ ลดทั้งดอกเบี้ย ลดทั้งตัว Reserve Requirement รวมถึงลดดอกเบี้ยเงินกู้ด้วยนะครับ ตรงนี้ทำให้ อุปสงค์เขาคาดว่าอุปสงค์ ของราคาน้ำมันจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นตรงนี้เนี่ยราคาน้ำมันมันก็เลยมีการดีดขึ้นมานะครับ ครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ วิเคราะห์ข่าววันนี้ก็จบแล้ว แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ